คุณพระชวนชมวันนี้พบกับฝรั่งเรียนทำขนมครก
หมุนกลับหมุนกลับคุณแท่งค่ะหมุนกลับค่ะคุณแท่ง
โอ้โห
ควันขโมงเลย
ใครผ่านต้องมองฮะ
ค่ะ
มองว่าเอ้ยทำอะไรกันวะไม่มันขายมันขายต้มตำไก่ย่าง
ค่ะ
และมาร่วมย้อนรอยเหตุการณ์ประวัติศาสตร์น้ำท่วมกรุงเทพ
ทุกคนนะฮะ
หัวลำโพง
หัวลำโพง
รถเมล์วิ่งไม่เบาเลย
น้ำท่วมยังมีวันลดชีวิตรันทดต้องมีวันสดใสครับผม
และฟังบทเพลงไพเราะจากพี่ปุ๊อัญชลี
ปิ่นหทัยตั้งอยู่กลางใจมานานนานนานแปดสิบปีคืนวันพันผ่านคือตำนานของเตรียมอุดม
ขอเชิญทุกท่านสดับรับชมวัฒนธรรมอารมณ์ดีได้ณบัดนี้ขอรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพระช่วยครับผม
ครับผม
เวลาดีเก้าโมงเช้า
ก็มาเจอเจอกันครับ
ครับผมช่วงแรกของเรานะครับคือฝรั่งเรียนไทย
นะครับฝรั่งที่มาอยู่ในเมืองไทย
ครับ
มาเรียนหนังสือมาทำงานครับวันนี้จะต้องมาเรียนทำอาหารหรือขนมจากต้นตำรับๆนะต้นตำรับมายืนมาบอกเลยว่าอย่างนี้นะอันนั้นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะแล้วก็จะมีการตัดสินว่าใครสามารถทำได้ใกล้เคียงกับต้นตำรับมากที่สุด
อ่าของไทย ครับผม
ครับ
สองท่านนะครับท่านแรกนี่คือพยอนจุงฮยอนนี่เคยมาอยู่ครั้งนึงนะ
คุณไหม
คุณดิ
เคยมาอยู่กับคุณเท่งไงทำแกงเลียงไง
เออ
ทำดีมาก
กินไม่ได้เลยแหละ
เขาบอกวันนี้เขาขอกลับมาแก้ตัวใหม่
ของคุณน่ะ
ของผมมาจากสโลวาเกียครับมาริโอชื่อเป็นดารานะ
อ๋อมาริโอพร้อมแล้วขอเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคโอเค
มาริโอนะแล้วก็จุงฮยอน
ครับฮยอนครั้งก่อนก็แพ้ไปทีแล้ว
ครั้งนี้จะชนะครับ
ครั้งนี้จะชนะครับ
ใช่ครับ
เออเออครั้งที่แล้วแพ้เกี่ยวกับลูกมือไหม
เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวนะเกี่ยวเกี่ยว
แล้วก็แนะนำตัวหน่อย What's your name?
My name is Mario. I'm from Slovakia and I'm twenty-two years old. I'm in Thailand for two years and I work as a model.
อ๋อเขาอยู่เมืองไทยมาสองปีแล้วเป็นในแบบโมเดล
เคยเคยทำอาหารไทยไหม
You cooking Thai
Uh, never.
ไม่เคย never.
Never.
You like Thai food?
Yeah, it's very delicious.
อ่า sample sample Thai food.
Uh, Tom Yamกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ใช
อ่
่
อ๋อ
าต้มยำกุ้งนะคือกุ้มอ่ะต้มยำกุ้ง
ชอบชอบมาก
ชอบนะ
จุงอ่ะของไทยชอบอะไร
อ่าส้มตำแล้ว
Thai food
ส้ม
ก็ข้าวผัด
ส้มตำข้าวผัด
มะม่วงข้าวครับ
มะ
มะม่วงกับข้าว
มะม่วงกับเข่า
ครับ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ครับ
ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
เริ่มต้นก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะ
แต่ครั้งนี้มั่นใจไหม
ครั้งนี้มั่นใจครับ
มั่นใจ Are you okay มาริโอโอเค ready พร้อม
Yeah, ready.
โอเคจุงโอเค
มากนะ
ครับโอเคครับ
เต็มที่
ครับ
โอเค
โอเคอ้าววันนี้จะได้แก้มือหรือเปล่านะครับและเมนูวันนี้ต้นตำรับของเรานั่นคือขนมครกครับโอ้โห
โอ้โห ขนมครกจุงเคยกินไหมโอ้โหรู้จักป่ะ
รู้จักครับแต่ว่าไม่เคยกินครับ
แบบไหนที่เห็นมาเป็นแบบไหน
กลม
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 แล้วก็เล็ก
เล็กเออ
เล็ก
แล้วก็สีขาว
สีขาว
ขาวเออ
แต่ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินครับ
เออเหรอ
เอ้า
มาริโอ
สาถามมาริโอว่าเขารู้จัก
อะไรครับ
ขนมครกไหม
ขนมครกไหม
Do you know ขนมครก
No.
ฝ่ายน้ำเงินมาริโอไม่รู้จักขนมครกเลยครับแต่จุงฝ่ายแดงเคยเห็นขนมครกแล้วแม้ว่าจะไม่เคยชิมสงสัยงานนี้จุงจะได้เปรียบนะครับเนี่ย
โอ้โหวันนี้งานช้างเนี่ยทำขนมครกเนี่ยฮะ
และวันนี้ครับขนมครกเจ้านี้ต้องบอกว่าเป็นต้นตำรับจริงๆนะทั้งวิธีการทำแล้วก็วัตถุดิบที่นำมาใช้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะฮะขนมครกเชลชวนชิมคุณน้อยบ้านหม้อนะนี่นะฮะ
แยกบ้านหม้อฮะ
ครับผมประมาณตรงเข้าไปไม่ถึงร้อยเมตรก็พบกับซอยทิพวารีอยู่ทางขวามือนะฮะมาเป็นรถเข็นเลยนะ
โอ้โหยังที่โบราณโบราณเลยเนี่ย
อันนี้แบบเป็นเป็นเครื่องโม่แป้งคุณเท่งใช่ไหม
ใช่ใช่ผมเคยโม่เนี่ยตอนเด็กอะ
อ่า ฮะ โม่จากข้าวนะให้แบบมันละเอียดแล้วกลายเป็นแป้งอะนะเขาบอกขนมครกร้านนี้จะเริ่มออกมาขายตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะฮะเอกลักษณ์โดดเด่นของร้านคือแป้งที่ใช้นั้นเจ้าของร้านโม่เองกับมือฮะ แล้วก็ใช้เตาถ่านครับฝาครอบก็เป็นดินเผานะฮะทำขายมานานกว่าห้าสิบปีครับนี่นะครับเจ้าของสูตรขนมครกไทยแท้ครับป้าน้อยสมพรจินตาบุภาเชิญครับ
คุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้อยู่ในจอนี่ออกจากจอมาเลยนะโอ้โห
เออ ความจริงเราจะมีเมนูให้ดูแต่ป้าน้อยบอกไม่ได้ขนมครกมันเย็นไม่ได้
ครับผม ขอ ต้องสด
ต้องทำกันสดๆเลย
ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวป้าน้อยโชว์เลยฮะ
เอาละครับ ใช้เตาถ่านนะ เอออารมณ์แบบบ้านๆเลยนะครับดั้งเดิมป้าน้อยครับที่ผม
อืม
ค่ะ
เห็นทั่วไปก็คือเขาจะจะมัดคล้ายๆประคบนะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วจุ่มน้ำมัน
ค่ะ
เพราะกันกันแป้งติดแต่อันนี้ป้าน้อยใช้อะไรครับเนี่ย
ค่ะ ใช้ผ้าใช้ผ้าเนี่ยค่ะชุบชันแล้วก็เช็ด
อ๋อ อ๋อชันเหรอฮะ
โอ้เดี๋ยว ใช้ผ้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ชุบชัน
ค่ะ
เหรอ
ชันที่เขาเอายาเหลืองอย่างนะป้าน้อย
ใช่ค่ะแต่ว่ามันเป็นยางไม้จากต้นจิกอะค่ะ
อ๋อ
แต่ที่ยาเรือนเนี่ยเขาต้องผสมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องผสมอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะแต่เรานี่แท้ๆเลยค่ะ
ของแท้นะฮะอันนี้จะช่วยให้ยังไงครับป้าน้อย
ช่วยให้มันแค่ง่ายอะค่ะ
อ๋อมันร่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันร่อนนะ
ใช่ค่ะ
สูตรป้าน้อยนี่เป็นไงบ้างครับรสชาติความเอกลักษณ์ของขนมครกป้าน้อยนี่
หวานมันแล้วก็
หวานมัน
มีสามรส
เห็นได้ข่าวว่ามะพร้าวนี่มาจากไหนฮะ
จากบ้านแพ้วค่ะ
ทำไมต้องเป็นมะพร้าวบ้านแพ้วครับ
ก็มันมันมันน้ำมันสองน้ำไงครับเค็มกับน้ำกร่อยแล้วมะพร้าวมันจะอร่อย
นี่คือทำให้มีคุณภาพเพราะว่าเลือกวัตถุดิบที่ค่อนข้างดี
อืมหอมอ่ะอย่างเงี้ยพอเดี๋ยวนี้ก็จะมีขนมครกใส่หน้านู้นหน้านี้หลายอย่าง
ท่านต้องทานเลยนะ
ต้องทานเลยนะคุณเท่งป้าน้อยที่มันหอมนี่มันมันคือ
มะพร้าวจากราชบุรีแป้งเก่าอะไรเงี้ยค่ะ
ความหอมอยู่ตรงนี้นี่เอง
เออเพิ่งรู้ว่ามะพร้าวต้องมะพร้าวน้ำกร่อยถึงจะอร่อย
อ่ะคุณเท่งทานก่อนชิมดู
ชิมดู
ชิมดูร้อนนะฮะ
เออคุณป้าก็อยากดูคุณเท่งทาน
เออนั่นมันร้อนอยู่เนี่ย เออ
จุงลองชิมดูแบ่งให้จุงหน่อยมาริโอ
ขอบคุณครับ
hot นะ very hot นะ ร้อนนะนะเขาก็แม่แม่แม่บอกร้อนร้อนร้อนนะ
โอ้โหของเขาร้อนร้อนร้อน
ขอกระบุงฝาเลย
ขอกระบุงฝาหน่อยร้อน
It's delicious.
จริงไหมฮะ
It's delicious.
เออ
But a little bit hot.
คือข้างนอกอ่ะมันยังเย็นอยู่
ค่ะ
แต่ข้างในมันยังระอุอยู่
ระอุเลย
วัตถุดิบพิถีพิถันขนาดนี้ให้ใครชิมก็ติดใจครับแต่จุงกับมาริโอชิมอย่างเดียวไม่พอนะครับช่วงหน้าทั้งคู่จะต้องมาทำขนมครก
อ่ะเดี๋ยวให้สองท่านนะครับไปชมวิธีการทำขั้นตอนเป็นยังไง
Here's the video about how to cook and you and we will have the board for you to take a short note.
Is it in the Thai?
In we will have the subtitle for you.
เฮ้ยจุงเอาอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราก็ทำเราก็กินของเราเดี๋ยวก็อิ่มพอดี
เอออิ่มอิ่มอิ่ม
อ่าอ่ะพร้อมครับคุณแม่ประจำที่เลยครับ
คุณแม่ประจำที่อ่า
วัตถุดิบสำหรับโม่แป้งข้าวสารแช่น้ำค่ะข้าวสุกค่ะมะพร้าวขูดค่ะนำส่วนผสมใส่ตามลำดับค่ะใส่ข้าวสารแช่น้ำหนึ่งถ้วยตวงค่ะข้าวสุกค่ะ ข้าวสุกสองช้อนโต๊ะค่ะ มะพร้าวขูดหนึ่งถ้วยตวงค่ะเติมน้ำอุ่นค่ะคนให้เข้ากันค่ะนำส่วนผสมใส่ลงไปเครื่องโม่ค่ะแล้วก็โม่ค่ะโม่ส่วนผสมจนได้แป้งค่ะ คั้นกะทิค่ะมะพร้าวขูดค่ะคั้นมะพร้าวจนได้หัวกะทิ หัวกะทิได้หัวกะทิแล้วนะคะ ปรุงน้ำน้ำกะทินะคะ เติมดอกเกลือในหัวกะทิค่ะ ไม่ต้องใส่มากนะคะ เดี๋ยวจะเค็มไป เติมน้ำตาลทรายขาวค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วไว้หยอดข้างหน้าค่ะ เตรียมชันยาเรือค่ะ ชันค่ะ ชัน ชันค่ะ ผงชันเป็นเป็นยาจากต้นจิก เอามาทุบนะคะ ทุบให้แหลกๆ ให้ละเอียดละเอียดนะคะ ใช้แต่ผงที่ละเอียดละเอียดของมันนะคะ เอาไว้เช็ดไว้หยอดขนมครกค่ะ แล้วเราก็เช็ดให้มันเงาเงามันๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาไอ้นั่นก่อนนะคะ รอค่ะ หยอดค่ะ
แป้ง
หยอดแป้งประมาณเจ็ดสิบค่ะ หยอดหัวกะทิสามสิบค่ะ
นิดนึงแป้งเจ็ดสิบ กะทิสามสิบนะแม่นะ
ค่ะ
หัวกะทิ
หยอดหัวกะทิค่ะ ลงบนแป้งแล้วปิดฝาค่ะ
ปิดฝา
ค่ะ รอให้เขาระอุสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดฝาครอบออกค่ะ
ให้ละอุ
รอดูให้ขอบมันเหลืองๆ จะแคะง่ายค่ะ ถ้าไฟแรงอะไรเงี้ยค่ะ ต้องแคะเป็นคู่ค่ะ พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ
เป็นไงคุณเท่ง
อะไรต่อมิอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไร
ข้าว
ข้าว
แล้วก็ข้าว
แล้วเข้าแล้วก็ข้าวไม่ออก
แล้วก็ coconut ครับ
โอ้
แล้วก็แล้วก็ผสม
มะพร้าว ผสม
ครับ
อ๋อ
ขั้นตอนครบ
ครับ
ผมนี่เขาจดเป็นข้อๆเลยนะฮะหนึ่งอันนี้คือ ไร
ข้าว
ข้าว
ไม่รู้
ปุ้งมะพร้าวมะพร้าวเอาแล้วก็มา
Surprised.
เซอร์ไพรส์ใช่เซอร์ไพรส์ผมมากเลย
Yeah, surprised.
โอ้ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เอาละยุ่งแล้วแม่ เดี๋ยวลองดูนะตามนี้นะอยู่โอเค
อืมอืมอืม
เออเอา
จงโอเค
ครับ โอเคครับ
โอเค Are you ready? Yes. One, two, three, start.
โอ้อยู่ไรอยู่ไร
เอาละครับคุณผู้ชม เริ่มในขั้นตอนแรกคือการนำข้าวสารแช่น้ำข้าวสวยและมะพร้าวขูดมาทำแป้งขนมครก ดูเหมือนว่ามาริโอมั่นใจมากครับ เจอส่วนผสมเข้าแล้วครับ ส่วนจุงที่บอกว่ารู้จักขนมครกยังยืนงงอยู่เลยครับ
ข้าวแช่มาข้าวแช่อะ
มันจะมีแกนใช่ไหมคะ
โอเคครับ
ฮะ
เออเออ
ข้าวสารแช่น้ำข้าวสารแช่น้ำแล้วก็ใส่ข้าวสุกค่ะ
อืม
ข้าวสารแช่น้ำ
ในถ้วยนั้นแล้วก็ใส่ข้าวสุกลงไป
ข้าวสุกนะแม่นะ
ข้าวสุกช้อนหนึ่งค่ะ
ข้าวสุกช้อน one spoon ข้าวสารข้าวสุก
แล้วก็มะพร้าวช้อนหนึ่งค่ะ
ฮะ
มะพร้าวค่ะมะพร้าวขูด
อ๋อ
ข้าว coconut coconut
มาริโอหยิบมะพร้าวมาด้วยความมั่นใจ แต่หยิบมาทั้งลูกขนาดนี้จะผสมลงไปได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
โอเค
เอาใส่เลยใส่
เอ่อ
แม่ใส่ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
เอาแบบเอา
You tell me coconut.
เอาแบบโอ้ย
ไม่ผ่านโอ เค
I don't know.
coconut ว้าวโอเคเย้
This one?
ช้อนหนึ่งค่ะ
one spoon
ค่ะ
one spoon coconut
นิดเดียวค่ะค่ะแล้วคนเลยค่ะแล้วก็ใส่น้ำลงไปอีกหน่อย
โอเค เออ
เอาไปเก็บ
โอเค
Sugar ยังไม่ใส่ sugar แล้วก็โม่นะแม่นะ
ค่ะ
โคโค่
อะไรครับ
โคโค่มะพร้าวมะพร้าว
ใส่ทีละช้อนก็ได้ค่ะ
ทีละช้อน one one spoon
มาดูฝรั่งโม่แป้งกันครับคุณผู้ชม
อ่า allow
ก็ใส่อีกจนกว่ามันจะออกมาค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ
แม่ไม่ออกซะอย่างนั้นสงสัยจะใส่น้ำน้อยไปละมั้งครับเนี่ย
เติมน้ำด้วยค่ะ
Again?
ค่ะ
โอเคหมุนโอเคเอาไปกลับมาโอเค
มาริโอนำไปก่อนโม่แป้งแล้วนะครับคุณผู้ชม
โอ้
ใส่แป้ง
โอ้เสียไปเยอะเลยแม่
ค่ะเวลาใส่ให้หมดเลยค่ะใส่ข้าวมาให้หมดในถ้วยเลยค่ะ
แม่ครับมันเคยแบบว่าหมุนๆแล้วหลุดมาฝั่งนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะ
หนูเอาน้ำใส่ไปหน่อยค่ะ
ส่วนฝั่งจุงก็เริ่มจะผสมวัตถุดิบเพื่อโม่แป้งสักทีครับ
นิดนึงค่ะ
เยอะไปเยอะไป ที่จดไว้ไงอ่ะ โอ้ยปวดหัวอีกแล้วปวดหัวอีกแล้ว
ใส่เกลือนิดนึงเอามือหยิบเกลือนิดนึง
เอาซอลซอล
Salt.
Little bit
นิดเดียวนั่นแป้ง
โนน้ำตาลนี่
You taste you taste you taste
No
salt
Sugar
Sugar อ้าวซอลอ่ะ
No salt
นิดเดียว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 ลูก
ใช่ใช่ดอกเกลือ
Taste you taste
ไอ้พายมึงดมเกลือ
ใช่
เออ ไม่เคยเจอคนดมเกลือนะเขามีแต่ชิม
พันใส่นิดเดียวค่ะ
Little bit little bit hand นิ้ว finger little bit
นิดเดียวค่ะ
โอ้โหเล่นใส่เกลือไปซะขนาดนั้นจะแก้ยังไงดีล่ะครับเนี่ย
Little bit แม่มีทางแก้ไขไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีโอเค
I can I can I can put sugar but now it's sweet.
เอาละ
ได้แล้วครับแม่
เฮ้ย สาดเทน้ำอย่างเดียวเลยฮะ โอเคหมุนเลย
โอ้โหคุณผู้ชมนี่ขนาดผมไปนั่งดูเนี่ยคนไทยก็น่าจะยากอยู่นะฮะแล้วนี่ฝรั่ง
หมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับคุณแท่งขาหมุนกลับค่ะคุณแท่ง
อ้าวจุงครับทำไมหมุนไปด้านนั้นล่ะครับแล้วมันจะได้แป้งไหมล่ะครับเนี่ย
เอามะพร้าวใส่และน้ำอุ่นใส่ค่ะ
Slow slow
ใส่เกลือนิดนึงค่ะหยิบนิดเดียวนะ
นิดนึง เออแทบไม่มีเลยเนี่ย ไอ้นั่นก็เยอะเกินอีกนิดนึง อีกเออ
ค่ะค่ะค่ะ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
โอเค
พอได้แล้วได้กะทิแล้วแม่
ค่ะใส่น้ำตาลค่ะ
ฮะ
ใส่น้ำตาลทรายหัวกะทินะคะ
นี่หัวกะทิ
ค่ะใส่น้ำตาลทรายสามช้อนค่ะ
ใส่น้ำตาลทรายนะฮะ
ค่ะ
ซูกา
อ๋อ
Sugar.
ซูกา
อันนี้เอ่อ
ซูกาอ๋อนี่นี่
มะพร้าวกะทิกะทิ ทำกะทิ
teaspoon
อะไรเหรอครับ
กะทิกะทิ
teaspoon
เอามามากะทิมา เร็วๆเอามา
아 이거
เออ
ใช่ไหมครับ
เออถูกแล้ว
เออ
ใส่น้ำค่ะ
อันนี้แม่นะคุณมาอ่าโอเค
ค่ะสองช้อน
เอ่อ กระชอนกระชอน กระชอน นี่มันช้อน บอก เกือบถูกแล้วแต่ได้รูมันใหญ่ มะพร้าวมันลง
แป้งให้มันเหลวนิดนึง
ผสมแป้งอะไรครับแม่
กระชอน
แป้งค่ะไอ้ที่เราโม่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เออ
ว้าครับแม่
ค่ะแล้วก็เช็ดเตาให้เต้าให้สะอาดแล้วแล้วหยอดเลยชันไม่
เช็ดเช็ด
จุงเริ่มคั้นกะทิแล้วนะครับ
ชัน
ไปดูฝั่งมาริ
โอ้ฮะ
มีชันไหมคะมี
โอกันบ้างดีกว่า
ชันนะฮะ
ชันในถ้วยไงคะ
เนี่ย no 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 no
ในถ้วยไงคะมีถ้วยชันไงคะเอาผ้าชุบนิดนึงเอาผ้าชุบนิดค่ะคุณเอาผ้าชิด
ชันอ๋อ อ่ะเช็ด แหมที่เราร้อนนะให้เราเช็ด
ผ้าเตาตรงกลางค่ะตรงกลางเอาตรงกลาง
เอาตรงตรงกลางก่อน one two โอเค
อ๋อ
แล้วอันนี้ใช่ไหม
แม่เริ่มจะหยอดขนมครกแล้วครับ
ค่ะ
ดูเหมือนว่ามาริโอจะนำจุงไปไกลแล้วนะครับ
ช้อนหนึ่งอย่างละช้อนนะ
ค่ะค่ะ
เฮ้ย อ่า
หยอดเก่งยัง
วางเนี่ย
ครับ
คุณเท่งได้กะทิยังคะ
มือมือวางนี่ มือเนี่ยวางนี่เออ
ว่า
อืม
คุณเท่งคุณเท่งได้กะทิยังคะ
ได้แล้วครับแม่ครับ
ได้แล้วได้กะทิแล้วเหรอคะได้เยอะไหมคะ
ได้ ประมาณหนึ่งแม่พอพอโอ้โอเค
ค่ะพอปะ เปิดดูสิคะคุณ
อืม
โอ้โหแม่
ค่ะเหมือนของแม่ไหมคะ
มันเหมือนผมกำลังต้มน้ำอะไรสักอย่าง บางอันยังเป็นน้ำเดือดอยู่เลยอะ
โอเค
ใส่น้ำตาลกี่ช้อนคะคุณเท่ง
สองช้อนครับ
สองช้อนเอาค่ะสองช้อนก็ได้
อ่ะโอเค
ฟังจุงก็ตามมาติดๆกำลังเริ่มหยอดขนมครกแล้วเหมือนกันครับ
เต้าละสองช้อนเลยค่ะ โอ้
Again again เฮ้ย
โอเคโอเค
โอ้ยเฮ้ย โอเค no no เอาใหม่
ไม่หมดไหมคะคุณเท่งไม่ไหม้
เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห
ทอดกระโปงเลย
ฝ่ายสีน้ำเงินของพี่พันธ์ควันขโมงขนาดนี้จะทำขนมครกหรือว่าอะไรครับ
คุณพันทานได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ทานได้ไหมคะ
ไม่น่า โอ้โหนี่ตอนดูคุณแม่ทำมันง่ายอะนะ
แล้วหัว ค่ะอันขโมงเลยค่ะ
ขายดีครับแม่
<laughs> กินไปไกลเลยค่ะ อืมค่ะ
ใครผ่านต้องมองฮะ
ค่ะ
มองว่าเอ้ยทำอะไรกันวะไม่เหมือนขายนมครกเหมือนขายส้มตำไก่ย่าง
ทำขนมครกยังไงถึงได้ไหม้ขนาดนี้ครับแม่ยังมีหน้ามาดีใจกันอีกทำให้ทีมของมาริโอทำขนมครกต่อไปไม่ได้ครับทีมงานเลยต้องเข้าไปช่วยเหลือครับคุณผู้ชม
พัง วินาศสันตโล นะเจ้าของก็ไม่ว่าเราก็ดีแล้วนะฮะ นี่คือเหมือนเหมือนเราผ่านสงครามมาครับผม
ค่ะ
นี่อยู่โอเค
ใช่
ไม่
ลงไว้บนเขียงก็ได้นะคะ
ดูหน้าเขาด้วยนะเขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะที่เราทำเขาเนี่ยโอเคอยู่โอเค no โอเคไปไปเดี๋ยวเขาต่อยเอา
ค่ะแม่ก็ว่าไฟมันแรงมาก ตรงนี้แม่มากกให้ดีกว่า
ให้มันแบบเหมือนย่างไก่อะ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ไม่เป็นไรก็โอเค
ไม่เป็นไรค่ะ กว่าจะทำความสะอาดมัน
แค่เอาพอได้ก่อนก็ได้ไหมให้ให้ควัน
ค่ะ อ๋อ
เห็นป้าน้อยแค่ขนมครกง่ายๆความจริงไม่ง่ายเลยนะครับ
ค่ะค่ะลูก
หยอดตามนะฮะ
หยอดไปบนหน้าค่ะหยอดค่ะ
อุ้ย
ฝ่ายน้ำเงินมาริโอขอทำใหม่อีกรอบจะทำทันไหมล่ะครับเนี่ย
อืมอืม
ไฟแรงไฟแรงไป
ไฟแรง ระวังนะคะร้อน ไม่ง่ายหรอกค่ะ
เย้เสร็จพอดีเสร็จพอดี
นี่ครับนี่คือหน้าตาของจุงขนมครกขอบช็อกโกแลต นะ
คุณผู้ชมครับ เห็นว่ากระทะของเราหรือว่าเบ้าไหม้นะฮะแต่ว่าขนมของเราไม่ไหม้ ไม่ไหม้ไม่พอนะครับไม่เป็นรูปทรงด้วยครับผม นี่ฮะเยี่ยมไหม อ้าว one two three เยี่ยม
เยี่ยม
อ่า
คุณพันครับคุณพันนะ
เอาละครับครับผม
คือเมนูวันนี้ให้ทำขนมครก
ครับ
อันเนื้อปลาลวกเหรอ ร้านคุณมีมีเบ้าเปล่า มีเหรอ
แต่ว่าเบ้าไหม้ มาริโอ ขนมครกวันนี้ ตอนไหนเนี่ยมันยากมากเลยสำหรับคุณเนี่ย
So from the video, it looks so easy, but when I was cooking by myself, it wasn't so easy. It was hard.
อืมอืม
จุง
ครับ
ยากไหม
อยากนิดหน่อยครับผมผมไม่รู้ว่าสุกหรือยังครับ
โอ้นี่มันก็จะไหม้แล้วเนี่ย
ถ้าอยากให้แฟร์ๆนะตัดสินที่รสชาติเลยอย่าดูรูปร่างเอาเปล่าล่ะ
อ่า เห็นสภาพผมเป็นงี้คุณถึงเอาอย่างนั้นใช่ไหม
ครับผมนี่ไข่นกกระทาลวกป่ะนะ
คุณพันธุ์จะประชันที่รสชาติใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมเห็นคุณเขาใส่เกลือแล้วผมสู้
เอาไหมเอาไหม
เอา
วันนี้ขอให้แม่ไม่ตัดสินรูปร่าง
อย่าพูดอย่างนั้นต้องบอกว่ารูปร่างผมไม่สู้อย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
That's what I said. It tastes good, but not look good.
เขาบอกแล้วเขากินแล้วมันกูด อ้าวงั้นโอเคนะอ่าเดี๋ยวให้ให้ให้คุณแม่มาชิมนะฮะเชิญครับ
อ่า อ่า ขอเชิญคุณแม่ครับ ก่อนอื่นแม่
ค่ะ
ดูหน้าตารูปร่าง
ดูหน้าตาก่อน
ค่ะ
ครับ
ไม่ชิมได้ปะ
ไม่ชิมได้ป่ะ ดูรูปร่างของเขาก่อนเป็นไงแม่
สวยมาก
สวยนะ
ผ่านนี่ผ่าน
รูปร่างผ่านนะ
ค่ะ
ผ่าน แต่วันนี้เราไม่ประกวดรูปร่างนะ
ตา รูปร่างเราไม่ตัดสินแล้วแม่
ลองนะ
แม่ชิมแล้วจะเพิ่งบอกว่าใครดีไม่ดีนะให้ชิมทั้งสองคนก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แม่มาริโอลุ้นจนตัวเกรงเชียวไม่รู้ว่าจะเค็มเพราะใส่เกลือมากไปหรือเปล่า
อืมก็จะได้นะ
อร่อยมาก
เออแม่เดี๋ยวใจเย็นแม่พูดเอาใจลูกค้าเปล่าผมขอชิมหน่อยดิ
คุณเท่งชิมเอาแบบแบบเป็นกลางเลย
เอา เป็นกลางเป็นกลาง
อืม เนื้อไม่เค็ม แล้วไม่รู้เค็มหายไปไหนไม่รู้นะ
อ่า
คุณพระเท่งเราถึงกับอึ้งไปเลยครับไม่รู้ว่าความเค็มมันหายไปไหนหมดแม่งานนี้ยังงงอยู่ทำไมมันอร่อยขนาดนี้
Good taste.
อร่อย
คราวนี้ป้าน้อยจะลองชิมของฝ่ายจุงกันบ้างครับ
Good taste.
อร่อย
อร่อย
ของเขาอร่อยค่ะ
อ่าอ่า
อาสรุปแล้วแม่ครับอันไหนรสชาติใกล้เคียงแม่ที่สุด
ค่ะ คุณพัน
ยกมือแม่ยกมือยกมือ
คุณพันชนะ
โอ้ย เฮ้ย
แพ้ซ้ำแพ้ซาก มาอะไรก็แพ้ทุกที เออครั้งหน้าจะมานะ
ครับ
อยู่ที่บ้านอ่ะหัดทำก่อน
เอา
ข้าวแล้วมาอีกทีเนี่ยผมเนี่ยไม่อยู่ด้วยนะ
ผมอยากทำกับคุณครับ
เขาอยากทำแบบคุณ
คนอื่นก็ไม่เอา แล้วก็พาเราแพ้อย่างนี้ฮะโอเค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 
คุณเท่งก็เก่งมาก
แต่วันนี้
ครับ
ครับนะ
แต่รสชาติที่อร่อยต้นตำรับเลยนะครับสี่แยกบ้านหม้อนะฮะ
อืม นี่เลย
นี่เลยขนมครกแม่น้อยนะครับ
ครับผม
อร่อยจริงๆ
นะ
ไม่หวานมากคือหวานมันตัดเค็มนิดๆเอง
กลมกล่อม ฮะ
อร่อยวันนี้ขอบคุณมากครับเจ้าของร้านนะครับป้าน้อยนะฮะคุณสมพรจิตตบุปผาครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับป้าน้อย
และทั้งสองท่านมาริโอและพยอนจุ้งพยอนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อ้าวใครว่างๆอยู่แถวนั้นหรืออยากชิมไปชิมกันได้เลย
ครับ
ค่ะ
หกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะฮะถ้าไปเร็วหรือไปช้าเนี่ยหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
รีบไปกันนะฮะ
เอาช่วงหน้าฟิล์มพูดได้
โอ้เรารอวันนี้จะเป็นหนังหรือเป็นอะไรนะ
อ่า